ก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่ทุกท่านด้วยนะครับ ในการในรายการ GravitySoulReaper นะผม วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงตัวสิ้นปีนะ ผมก็จะมาเดาว่าตัวสิ้นปีรอบนี้จะเป็นตัวอะไรเนาะ ซึ่งตู้สิ้นปีรอบนี้ค่อนข้างจะน่าสนใจเป็นพิเศษนะ เพราะว่า เคแลบ น่ะ กักมาประมาณ สองถึงสาม เดือนละ ตอนนี้ สอง เดือนครึ่งนะ มันเงียบมากนะผม มันรู้สึกว่ามันตายไปเลยเนาะเกมนะ ไม่มีอะไรเลย อีเวนต์ใหม่อะไรไม่เข้ามา ก็มันมันเข้ามาแหละ แต่ว่ามัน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 ก็เดิมๆอ่ะเออมันไม่มีอะไรหรอกเนาะ มันก็ตายฟาร์มๆไปเอาเพชรเนาะ แล้วผมก็ไปติดกับตู้คิโอล่าอีกนะ ทำให้เพชรนี่กระเจิงเลยนะ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงตู้สิ้นปีเนาะ ผมก็จะมาประกาศข่าวกันก่อนเนาะ อ่ะไปฟังประกาศข่าวกันก่อนเลย ไป ต่อไปนี้ก็จะเป็นการประกาศข่าวนะสำหรับ ตอนนี้นะ ที่มันจะมีอะไรบ้างเนาะ ก็จะมี เอ่อหอปีใหม่ครับ ใครสนใจลงก็ เอ่อมันก็ต้องลงแล้วแหละนะ ใครที่อยากได้เพชรขาดเพชรอยู่ช่วงนี้ก็สามารถลงกันได้เนาะ สองวันต่อหนึ่งด่านจนถึงวันที่เอ่อสี่นะครับผมปีหน้าเลยนะครับผมวันที่สี่เดือนหน้าปีหน้าแหละอันเดียวกันเนาะ ก็น่าจะเหมือนเดิมนะผมมีประมาณ สิบหกด่านนะ แต่ของนี่น่าจะเยอะเอาเรื่องอยู่นะ แล้วก็ตู้โพลเนาะ ตู้โหวตนะครับ ที่เราไปโหวตกันในเฟซใน Twitter ในอะไรกันนะครับผม ก็จะมากันแล้วจริงมาตั้งมาตั้งนานแล้วแหละมาตั้งแต่วันศุกร์แล้วเนาะ ก็เปิดฟรีครั้งแรก มีเจ็ด step เนาะ สิ่งที่แนะนำเลยคืออย่าเพิ่งไปเปิดมันนะครับผมเพราะว่าตู้นี้มีเวลาถึงปีหน้าเลยนะ ใครที่จะเปิดก็ลองเปิดกันได้ก็คืออ่า step แรกเนาะ step ฟรี เปิดเฉพาะ step นี้พอเนาะ อืม ถามว่าตู้นี้มันดีไหมก็มันดีนะครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่ดีมากเลยเนาะมันมันมีอิจิโกะเจ็ดปีอิชิดะเจ็ดปีตัว drop น้ำหอมอะไรเยอะยงเยอะแยะมากมาย ก็คือคัดสรรมาแล้วว่าคุณภาพเน้นๆสำหรับตู้นี้แต่เป็น ตัวธรรมดาปนกับตัว เอ่อเทศกาลเนาะ ก็เฉยๆนะ แล้วก็จะมีดาวแดงของพวกป้าคริสต์มาสเนาะ ป้าอุโนฮานะเนมแล้วก็โยรุอิจิเนาะคริสต์มาสเซตนี้นะครับเนาะเซตไหนนะ ไปไหนละ อืมเซตนี้นะครับผมอ่านี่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 เซตนี้เนาะ ป้าอุโนฮานะเนมแล้วก็โยรุอิจินะ ใครที่มีก็ นั่นนะครับผมได้ไปเลยฟรีๆเนาะสำหรับ ดาวแดงสองร้อยยี่สิบห้าเพชรนะ ตู้ตอนนี้ก็ที่เปิดได้ก็จะมีพันปีอันนี้นะครับผมเป็น step ฟรีเหมือนกันเนาะแต่อย่าเพิ่งไปเปิดเลยตอนนี้นะมันมีเวลาอยู่ตู้พวกนี้มันมีเวลานะผม แต่อันที่น่าน่าจะไปเร็วกว่าเพื่อนก็น่าจะเป็นตู้นี้นะผมไปที่ยี่สิบเจ็ดนะ แต่บางใครอะไรมาพรุ่งนี้แล้วอ่ะเออเดี๋ยวก็จะไปคิดอะไรมากนะ ก็ถ้าถ้าถ้าดูแล้วมันมันมันเป็นตัวที่อะไรน่าสนใจก็ ไม่สนใจแบบตู้สิ้นปีก็คุณก็สามารถมาเปิดตู้นี้กันได้นะ แต่ว่าตู้นี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสำหรับตัวเนาะอย่างโยรุอิจินี่ก็เฉยๆนะไม่ค่อยเก่งเลย ฮาริเบลนี่ก็เป็น นักดอกตำในตำนานอีกแล้วนะ ตัวดับตังเลยแบบ ตังแบบเน้นๆนะผมไปลงฟาร์มมาวันนั้นแบบ ตัวฟาร์มแบบ สามสี่ ตัวโอ้โห ตังได้รอบละสิบห้าล้านอ่ะ ก็ดีก็ก็ก็ใครที่แบบอยากได้ตังเยอะๆก็ฮาริเบลก็ถือว่าโอเคแต่ว่า ถามว่าดีไหมก็ยังไม่โอ แล้วก็ตู้นี้ที่เป็นตู้ดักผมนะไอดีหลักผมโดนไปสิบสาม step นะอื้อหือจุก จุกมากๆนะ อย่าหาเปิดนะผม ผมเปิดเพราะผมอยากได้อุนคิวร่าเฉยๆนะแล้วก็ไม่ได้ซะด้วยนะโอ้โหโคตรเซ็งนะ แต่ผมฟื้นเพชรมาได้ละ ก็ถ้าจะเปิดตู้สิ้นปีก็สอง part เหมือนเดิมนะผมมี ไอ ดี นี้กับ ไอ ดี หลักผมเนาะ ก็ข่าววันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรนะตอนนี้นะ งั้นก็ไปฟังผลผมจะพูดเรื่องอันนั้นกันเนาะไอ เดาผลตัวสิ้นปีนะว่ามันจะเป็นตัวอะไรนะครับผม ก็เชิญฟังกันได้นะครับผมไป ก็สลับตัวใหม่เนาะก็จะมาในวันที่สามสิบเอ็ดเดือนนี้เนาะก็คือสิ้นปีนี้เองนะ ก็ตัวก็จะสรุปมาบอกก่อนก็คือวันที่ยี่สิบหกก็คือบังไคไลท์อันนี้นะที่ผมขึ้นภาพให้ดูนะ ใครที่สามารถแบบมีเวลาแบบ สละเวลามาดูได้ก็มาดูบังไคไลท์กันเนาะก็จะดูรู้พร้อมๆกันเลยว่ามันจะเป็นตัวอะไรนะ ในส่วนวันนี้ผมก็จะมาเดาล้วนๆเนาะ ไอ้ส่วนบังไคไลท์เนี่ยถ้ามันจบเมื่อไหร่แล้วก็ผมจะทำคลิปไว้อีกทีนึงนะอันนี้เป็นแค่การเดาตัวละครคร่าวๆเฉยๆนะ โดยจะอ้างอิงจากอนิเมะ ของบีทสงครามโลกพันปีอันใหม่ล่าสุดเลยนะผมถึงตอนที่สิบเอ็ดนะ ใครที่ยังไม่ได้ดูหรือยังไม่ได้อ่านมังงะอะไรก็ช่างนะผมก็สามารถข้ามในส่วนของตรงนี้ไปได้หรือว่าใครที่เล่นเฉพาะเกมก็ฟังตรงนี้ได้เหมือนกันเนาะ แต่ขอเตือนไว้ก่อนเลยว่ามันเป็น spoil นะโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็น spoil เนื้อเรื่อง ด้วยแล้วก็บอกถึงตัวละครบางตัวด้วยที่มันจะมาในอนาคต หรือว่า ตัวที่ผมสนใจนะ แล้วก็เล็งๆไว้เป็นพิเศษว่าจะมาอาจจะมาในตู้นี้นะครับผม เรื่องแรกเลยที่ผมจะพูดเลยก็คือความหวือหวาครั้งใหญ่ล่าสุดที่มันเพิ่งออกมาในอนิเมะโดยเฉพาะเลยนะผมก็คือ สิบสาม หน่วยพิทักษ์รุ่นแรกนะผมหรือ สิบสาม หน่วยพิทักษ์ First Generation นั่นเองนะผม อันนี้เป็นที่ฮือฮามากเลยนะผมสำหรับบีสงครามโลกพันปีเนาะก็พวกหัวหน้าหน่วยเนี่ยก็จะมาในตอนที่เจ็ดเนาะหลังหลังจากที่ปู่แม่โดนฟันไปเรียบร้อยแล้วนะ อืมก็จะมีการเผยถึง ตัวความโหดเหี้ยมของสิบสามหน่วยพิทักษ์รุ่นนี้นะว่ามันมันยอดเยี่ยมขนาดไหนนะ โดยจูฮาบัตก็ประมาณว่าเล่าแบบประมาณว่าแม่งเก่งชิบหายเงี้ยเออ <laughs> สู้ไม่ได้นะในพันปีที่แล้วเนาะเพราะแพ้เข้ากับไอ้พวกเคี้ยนี่นะ แต่ตอนนี้ยามะมันอ่อนไปแล้วนะผมเพราะว่ามีแต่พวกอะไรไม่รู้อยู่อ่อนเนาะอย่าพูดถึงมันนะยามะนี่อ่อนเลยนะ ตอนนี้นะ ก็ไปเล่นฟันตัวปลอมซะเละขนาดนั้นเนาะ <laughs> อันนี้ก็เออเศร้าเหมือนกันนะผมเศร้ากับปู่มากเลยนะผมผมถึงผมจะดูมังอ่านมังงะมาแล้วนะ แต่ผม ดูในอนิเมะนี่ผมเศร้านะ แต่ดูรอบสองนี่ผมรู้สึกว่าผมขำอะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่งนะเออโรคจิตนะเออ โดยผมจะไล่ชื่อว่าตัวละครไอ้สิบสามหน่วยพิทักษ์รุ่นแรกเนี่ยมันจะมีตัวอะไรบ้างเนาะข้อแรกเลยที่ขาดไปไม่ได้นะครับผมก็คือปู่ยามะของเรานั่นเองนะผู้ก่อตั้งอะเนาะ มันจะขาดไปได้ไงล่ะผู้ก่อตั้งนะก็คือยามาโมโตะเกนริไซชิเงกุนินะอืออย่างเท่นะโดดดำมาเชียวเออก็ สมคำล่ำลือว่าเป็นยมทูตที่เก่งที่สุดในรอบ หนึ่งพัน ปีนะ คนที่สองก็คือ ชิโออินจิกะนะเป็นหัวหน้าหน่วยที่สองนะเป็นอะไรกับโยรุอิจิไม่รู้แหละแต่น่าจะ อายุเยอะแล้วนะเพราะเป็นรุ่นแรกเลยเนาะ น่าจะเป็นทวดเลยแหละผมว่า หน่วยที่สามนะผมอิชูฮาระคินโรคุนะ อืมตัวนี้เออเหมือนคนคนนั้นเลยนะเออก็เราจะไม่พูดถึงเขาละกันนะมีรูปอยู่เต็มเฟซเลย <laughs> เท่ดีนะผมว่าคนนี้เท่ดีนะถ้าถ้าไม่เอาไม่นับรวมคนนั้นมานะนี่คนนี้เท่เลยนะหน่วยที่สามนะอือล่าสุดนี่คือหน่วยที่สามนี่ ไอไอโรสโอ้โห แล้วคนคนนี้คนละเรื่องกันเลยนะผมไม่ชอบไอโรสนะเออเดี๋ยวช่างมันแล้วกัน หน่วยที่สี่ครับผมชิจิมะจิชิรินะผมอืมคนนี้ก็อยู่แบบหลีกข้างเลยเนาะอยู่แบบข้างๆเลยนะครับ มัน ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะ คนที่ห้านะผมโอบานะดันจิโร่นะ โอบานะดันจิโร่คนนี้ก็อืมบังหน้าบังตานะมัน มันก็ดูหน้าเขาไม่ชัดนะอารมณ์ ถ้าไม่รู้สีผมนี่ผมคิดว่าเป็นเคนเซด้วยซ้ำเนี่ยอืแต่แต่ถามว่าเท่ไหมเออก็ก็ก็ได้อยู่นะสำหรับผมผมคิดว่าก็เท่ดีนะ ส่วน คนที่หกนะ ไซโตฟุโรฟุชินะ ชื่อโคตรผู้ชายแต่ตัวเป็นผู้หญิงนะ <laughs> อันนี้ก็เป็นที่ฮือฮานะผมสำหรับโลกออนไลน์นะเห็น อ๋อก็เท่นะ รักด้วยนะ twintail ผมสีชมพูเลยนะ ก็ อ๋อก็น่าสนใจดีนะตัวนี้ แต่ผมไม่ได้ขนาดนั้นนะ มามาดูตัวที่ผมสนใจนะก็จะมีตัวนี้นะผมชิเกียวโนบุซึนะนะโอ้โหตอนแรกผมคิดว่าเป็นตระกูลซึนะยาชิโร่นะทำท่าเดียวกันเลยอือหือ ไม่ใช่นะก็เป็นอีกคนหนึ่งนะก็ เท่ไปนะผมแล้วก็ คนหน่วยที่แปดนะก็อันนี้ก็เป็นกระแสหลักในโซเชียลมีเดีย ที่ไม่มีใครพลาดนะผม โคโตบัสโคโตริบัตสึนะอันไซนะตัวนี้นี่คือแบบบึ้มๆคือลือกันเลยทีเดียวนะ สาวแว่นนะ หลายๆคนชอบกันนะ หน่วยเก้า คุโมอิเอ็นเทสึ หน่วยสิบเป็นไอโทกาวะฟุโรโอกินะอืมคาซึระนะผม <laughs> ยังเหมือนหน่วยที่สิบเอ็ดก็ไม่ใช่ใครนะก็คือป้าอุโนะฮานะนะ สิบสองก็เป็นเซนโจ จิฮินนะตัวนี้ผมเฉยๆนะ สิบสามก็เป็นซาคาโฮเนะไซโซนะมีคนไปล้อว่า นามสกุลแม่งเป็นแบบชื่อชื่อเหมือนผู้หญิงอะ่ะ <laughs> แต่ลุงแกนี่ โหดมากเลยนะเออ รูปลักษณ์แกนี่คือโหดมากนะอือ น่าสนใจนะสำหรับพวก สิบสามหน่วยพิทักษ์รุ่นแรกนะ เท่ๆกันทั้งนั้นนะมีเฉพาะในอนิเมะเท่านั้นด้วยนะก็เพิ่งโผล่มาเลยนะ ตอนแรกคือในมังงะมันไม่โผล่หน้ามาไงแต่นี่คือโผล่หน้ามาแล้วอย่างเท่นะเออโอเคโอเค ส่วนตัวที่ผมอยากได้นะผมอยากได้มากที่สุดเลยก็คือ ยามาโมโตะเกนริวไซชิเงคุนินะผมหรือปู่ของเรานั่นเองนะอืม มันจะขาดคนนี้ไปไม่ได้เลยนะผมชอบปู่แกมากนะผมมีทุกร่างอ่ะเออถ้ามานี่ผมเปิดสุดอ่ะใส่สุดเลยเนาะ แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นสองตัวข้างนะผมก็คือ เอ่อหน่วยที่สามกับโนบุซึนะเนาะ อืมอันนี้ก็ เท่นะผมเอาเพราะความเท่อย่างเดียวนะอืมไม่มีตัวไหนที่เท่เท่ากับสองคนนี้อีกแล้วนะที่ผมคิดนะ แล้วก็ สามตัวกระแสหลักนะครับผมตัวล่างเนาะ ส่วนไอหน่วยที่สิบอะเท่ดีนะผมแต่ไม่ชอบเท่า สองตัวบนนะก็คือไอ ไม่ชอบเท่าลุงโนบุซึนะนะแต่ว่าชอบนะผมก็เลยมาอยู่ใน list นี้ด้วย แล้วก็จะเป็นไปไม่ได้เนื่องจากสองสาวนะมันจะพลาดได้ไงล่ะผู้หญิงนะเฮ้ย หัวหน้าหน่วยผู้หญิงสองคน ไม่พลาดนะผมก็ต้องเอามาใส่ใน list นี้อยู่แล้วนะอืมของแปลกใหม่โดยเฉพาะอันไซนี่อย่างชอบนะ ผมถ้าคิดว่าถ้าถ้าตู้มาเป็นแบบ First Generation จริงๆ แล้วก็ ผมคิดว่าถ้าเขาอยากจะได้กำไรเยอะๆนะ อันไซเป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจในช่วงนี้นะ เพราะว่าก่อนที่มันจะเงียบหายไปนะ ควรเอาอันไซมาก่อนนะ แต่ถ้าปู่มาอีกก็จะอาจจะซ้ำกับตู้รอบที่แล้วก็ที่เป็นพันปีของปู่นะ ปู่อาจจะไม่มาอีกแล้วนะ ผมผมก็ว่าคิดไว้อย่างนั้นนะ อาจจะมาช่วงสักประมาณปีหน้านะ ถ้ามีการย้อนอดีตถึงปู่เนาะ ส่วนตัวอื่นนี่ไม่รู้เลยนะผม แต่ถ้าถามว่าผมอยากจะจัดตู้ยังไงของ First Generation นะ ก็คือผมอยากให้ปู่ยามะมาคู่กับ ไอ้พวกเนี่ย ไอ้ป้าอุโนะฮานะนะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นชิโฮอินจิกะนะ ที่เป็นคนชอบกระแสหลักนะ ก็เท่ดี หรือแม่นก็อาจจะเป็นอันไซเนาะ อุโนะฮานะ แล้วก็คุโรฟุชิเป็นหน่วยผู้หญิงไปเลย หรือไม่ก็อาจจะเป็น อย่างน้อยก็ต้องมีอันไซไว้แล้ว เพราะว่าอันไซนี่ขายได้แน่นอนนะ ถ้ามาเร็วๆนี่ยิ่งดีเลย คนคนแบบยิ่งชอบกันอยู่นะ ก็ประมาณนี้สำหรับไอตัวหัวหน้าหน่วย First Generation นะ อืม ก็โอเคเลย เรามาดูกันที่ผมจะทายกันก็คือไอในตัวอนิเมะนะ ตัวอนิเมะที่ออกมาที่เด่นๆเลยก็ตามที่ผมขึ้นรูปไว้เลยนะ ก็จะมี สองตัวบนนะ ยูกิกับชิโนะที่เป็นของหน่วย สิบสาม นะ ที่โผล่มาตอนแรกเลยที่อิจิโกะมาช่วยเนาะ แล้วก็จะมีเคียราคุซุนซุยนะ ที่ผมว่า บทค่อนข้างโดดเด่นนะ ในซีซั่นนี้ก็คือพี่เกได้ขึ้นเป็นหัวหน้าหน่วยที่หนึ่งนะ ยาจิรุกับซาราคินะ ก็อันนี้สู้กันโคตรเดือดนะ แบบงานดีมากๆเลยนะ สองคนนี้ไม่ผิดหวังนะผม ใครที่แบบรอมานานนี่คือภาพดีมากเลยเนาะ แล้วก็ หน่วยศูนย์นะ หน่วยศูนย์นี่ยังโผล่มาแค่นิดเดียวนะ ก็จะมีป้า คิริโอะเนาะที่ เป็นไวรัลอยู่นะ ที่เอ็กเตอร์เอาไปวาดนะ โอ้โหเบิ่มเบิ่มคือเรือเลยทีเดียวนะ ก็ ถ้าถามว่าหน่วยศูนย์จะมาไหม อันนี้เป็นโอกาสเป็นไปค่อนข้างจะยากหน่อยเนาะ แล้วก็ควินซี่ แล้วก็จูฮาบัตเกะนะ จูฮาบัตเกะนี่มีโอกาสมานะ เพราะว่าเป็น ตัวเรื่องหลักเลยนะ ที่แบบทำให้ปู่ตายเนาะ ปู่นี่โอกาสมาค่อนข้างจะน้อยนะ เพราะว่าปู่กับจูฮาบัตมารอบแล้วแล้วนะ ส่วนควินซี่ที่ผมให้เด่นเลยก็คือฮัชวานกับเคียวเก้นะ ตัวอื่นถามว่ามันเด่นไหมก็มันไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่อ่ะ คือสองตัวนี้เด่นสุดแล้วนะ ก็คือฮัชวานเนาะ ฮัชวานนี่หักดาบอิจิโกะเนาะ แล้วก็ มีแบบสั่งอะไรด้วย แล้วก็แบบเปิดหน้ามาเท่ๆนะ แล้วคนพากย์นี่คือคนพากย์เดียวกับอ่า นี่เลยนะไอ้ท่านจอมันอานอสนะเออที่เพิ่งเปลี่ยนเสียงภาคใหม่นะ แล้วก็เคียวเก้คนขังอิจิโกะนะอืคนนี้ตัวนี้เด่นประมาณสามตอนเลยตัวนี้เด่นมากเลยนะสามตอนเคียวเก้มีโอกาสมาค่อนข้างจะสูงนะ ส่วนควินซี่ตัวอื่นนะที่อาจจะมาแซมๆหน่อยก็อาจจะมีเดอะไนท์ มีบัสบีเนาะมี เอ่อแบมบีเอต้านะ ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ แล้วก็อาจจะเป็นควินซี่แบบตัวกระจอกสามตัวที่แบบนอนตายให้ซาราคิ แล้วก็มี ไอ ไอพวกไอไอตัวสังหารหมู่จำชื่อไม่ได้นะโอเวอร์คิวนะ อักษรโอมั้งถ้าจำผิดไอตอนนั้นมันก็โดนปู่ฟาดไปแตกนะ แต่ผมคิดว่าความเป็นไปได้น่าจะเป็นยูกิกับชิโนะมากกว่านะ เพราะว่ายูกิกับชิโนะนี่เด่นสองตอนแรกนะแล้วก็อาจจะเป็นเคียวเก้ขั้นกลางอย่างเงี้ยอืม ไม่แน่นะผมอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะเพราะว่า ตัวมันค่อนข้างจะน่าสนใจเลยนะ โดยเฉพาะยูกิกับชิโนะเนี่ยเออมันเป็นตัวละครที่แบบทำออกมาได้ดีนะ แล้วก็มีสามตัว ของเอ่อ ฮาริเบลนะก็คือไอ ไอฟรานฟานเชียนเนาะของฮาริเบลนะที่ไปสู้กับเคียวเก้แล้วแพ้ยับเลยนะอือโผล่มาแค่สวยๆก็พอนะผมไปโดนเขาต่อยซะยับเลย เละดิครับโอ้โห ก็ก็มันเก่งขึ้นนะแต่ว่าไอ้เคียวเก้มันเก่งเกินอ่ะเออก็สู้ไม่ได้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะแล้วฮาริเบลมันก็โดนจับตัวไปด้วยนะ อืม โอ้โห มิไลโรนี่คือแบบโอ้โหบุ๊บบุ๊บคือเรือเอออย่างชอบนะเออ ถ้าถ้าสามตัวนี้มาก็อาจจะเป็น choice ที่ดีนะสำหรับ การแบบ เปิดอารันคามาสิ้นปีอย่างเงี้ยแต่อาจจะไม่เด่นมากนะแต่ผมว่าถ้ามาก็ได้ก็อาจจะโอเค เพราะว่ามันมันมันแบบโผล่มานิดๆหน่อยๆเนาะแล้วก็มาหายคิดถึงนะสำหรับ สามตัวนี้เนาะ ต่อไปก็ที่ผมให้เป็น masterpiece ของเรื่องที่เพิ่งเพิ่งดูเพิ่งมาไปเลยก็คือมาซากิกับอิชินเนาะ คือสองตัวนี้คือเข้าเกณฑ์ไปแล้วแหละแต่ว่าถ้ามาอีกเหรอมันมันมันก็มีโอกาสจะเป็นไปได้นะเพราะว่า สองตัวนี้นี่คือแบบทำภาพมาได้ดีดีแล้วมันก็จีบกันด้วยนะเออ เดี๋ยวตอนหน้าก็จะมีอีกนะตอนหน้าก็จะมาวันพรุ่งนี้เนาะวันที่ยี่สิบหกเนาะ แล้วก็ที่ผมมโนไปเองนะก็คืออิจิโกะนะ มีอิจิโกะร่างข้างนะผมนี่คือโกรธนะโกรธเฉยๆนะไม่ใช่ข้างนะโกรธเนาะแล้วก็มี บูบูทเรนนะของอิจิโกะนะที่เป็นพลังควินซี่ที่ที่ตื่นขึ้นของอิจิโกะนะ คิดไปเรื่อยอันนี้อันนี้มโนเองนะนี่คืออยากให้อิจิโกะมาเฉยนะแต่อิจิโกะมันยังไงอ่ะมันมันเพิ่งมาหรือเปล่าเออมันคือเพิ่งมาในรอบเจ็ดปีไงเออ ถ้าเอ้ยไม่ใช่ปีเจ็ดปีดิไอพันปีเนี่ยพันปีอันใหม่เลยเออมันมาติดกันสองตัวแล้วมันจะมารอบสามก็ไม่ใช่เรื่องนะ โอ้โห แต่ค่ะแต่อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีปาปริก้าเออได้อิจิโกะ มาครั้งที่สามได้ก็เท่อะผมรอเปิดเลยอ่ะเออถ้าถ้ามันมาจริงๆนะ แล้วก็ ใครอยากได้ตัวไหนมาก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยเนาะแต่ผมขอเดาไว้ก่อนเลยว่าผมเดาไว้เป็น ปู่ยามะนะครับผมกับ แก๊งหัวหน้าหน่วยของเขานะ ผมคิดว่ายามะต้องมาแล้วแหละเพราะว่ายามะคือประเด็นที่เดือดที่สุดในตอนนี้นะก็คือตายนั่นแหละเออ ปู่แกก็จะไม่ได้โผล่มาอีกแล้วนอกจากความทรงจำของเคราคุ นิดนึงเนาะ มันต้องมีบ้างแหละนะแต่ผมอยากให้ปู่มามากมากเลยนะ ก็จบไปแล้วเนาะสำหรับไอ ของสงครามเลือดพันปีนะเราไปดูในส่วนของนี่กันดีกว่านะ นิยายนะ Spirit Are Forever With You นะผมชุดแรกนะผมเป็น original เนาะ original ของนิยายเลย ก็คือมาหมดแล้วนะผม ล่าสุดที่มาเลยก็คือไอ ชิเอ็นกับไอตัวนั้นเนาะ เอ้ยไอเซียนนะไอเซียนดีกว่าเรียกไอเซียนดีกว่าผมติดปากไอเซียนมากกว่านะเซียนกับไอตัวเนี้ย ชื่ออะไรนะจำชื่อไม่ได้ที่ปิดหน้ากากอะจำชื่อไม่ได้ละอ่า ที่มารอบแล้วนะก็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 ถือว่ามาครบหมดแล้วนะสำหรับตัว original เนาะ ส่วนยมทูตร่างพิเศษนะตอนนี้ก็ยัง เป็นสามตัวนี้สามตัวหลักกับสองตัว อยู่เลยนะ ก็ยังเท่าเดิมเนาะสำหรับโทชิโร่โทเซน แล้วก็ซาจินนะ แล้วก็มีงินกับมายุริเนาะที่ยังไม่มาเลยนะเป็นร่างนิยายเนาะโอกาสเป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะสำหรับตู้นี้เนาะถ้า มันไม่แบบอยากจะขายพันปีซะก่อนเนาะ ผมความคิดผมผมเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นนี่แหละสาวตัวนี้แหละนิยายเนาะเพราะปีที่แล้วก็เป็นนิยายเหมือนกันนะ ถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้ มายุริมาก่อนเนาะมายุริโทเซนแล้วก็ ซาจินนะมาก่อนแล้วก็ค่อยเก็บยินกับโทชิโร่ไว้ทีหลังเพราะว่ามันจะกักๆไว้หน่อย หรือว่าอาจจะมาจัดมาตามนี้เล็กๆก็คือโทชิโร่โทเซนซาจินอย่างเงี้ยแล้วก็ยินกับมายุริก็อาจจะมาคู่กันอย่างนี้ก็เป็นไปได้เนาะ พอพอดูจากที่มันจัดมาก็ตามนั้นเนาะดูดูดูสิดูมันจัดนะ ก็ดูดูปู อย่างเงี้ย ปู่เคียราคุ เจจูชิโร่เงี้ยติดกันเลยเห็นไหม ซุยฟงอย่างเงี้ยโยรุอิจิก็มาติดกันเลยป้ากับซาราคิก็มาติดกันเลยเนาะ ผมว่าเป็นตู้ที่เป็นไปได้อาจจะเป็นอย่างนี้มากกว่านะก็คือตามตามรูปเลยเนาะผมขอสรุปไว้ครั้งสุดท้ายเลยว่าผมอยากให้พันปีมามากกว่านะผมผมคิดว่าพันปีหัวหน้าหน่วย original นะผมผมเดาไว้เลยว่า น่าจะเป็น original แน่ๆนะ <laughs> ผิดผิดผิดยังไงก็ไม่รู้แหละ เพราะว่าซีซั่นก็มาแล้วพรีเมียมก็ไปหมดแล้วนะ เอาเป็นว่าช่างมันแล้วกันนะ ผลสรุปอ่ะจะอยู่วันพรุ่งนี้หมดแหละนะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ไว้ได้ในใต้คลิปนี้เลยนะผม แต่ ผมสรุปไว้เลยว่าผมเอาพันปีนะ ใครอยู่ที่พันปีก็คอมเมนต์ไว้ได้ในคลิปใต้คลิปนี้เลยเนาะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะสำหรับคลิปในวันนี้เนาะ เป็นสรุปคำๆนะ เดาตู้สิ้นเดือนแบบคำๆนะ ก็หมามามานุนะผม คลิปนี้เป็นแบบมโนกับเอาอนิเมะมาช่วยล้วนๆเลยนะ มีความคิดเห็นคิดเห็นต่างไงคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะผม ก็วันนี้ไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เนาะสำหรับปังไคไลท์นะผมเจอกันนะผม ไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
その程度では断じてない。杏寿郎よ、さらば。